สวัสดีครับ พบกับ แปด Minutes Story เรื่องราวดีๆ คัดสรรมาให้คุณนะครับ วันนี้พบกับผม Coach Jump พันลบจังสิริวัฒนธรรมลงนะครับ ใน episode แรกนะครับ วันนี้อยากจะชวนมาคุยถึงหัวข้อที่คนเราเนี่ยอยากได้มากที่สุดครับ แต่ก็น่าแปลกที่คนเราเนี่ยกลับใช้มันอย่างสิ้นเปลืองที่สุดเช่นกันครับ หัวข้อนี้ก็คือเรื่องของเวลานั่นเอง หลายคนเนี่ยมักจะคิดว่าเราอยากจะหาอะไรทำฆ่าเวลา แต่จริงๆคนเหล่านั้นเข้าใจผิดนะครับจริงๆเวลาต่างหากที่กำลังฆ่าเราอย่างช้าๆทุกๆวันนะครับ วันนี้นะครับเวลาเนี่ยผมเชื่อว่า เป็นทรัพยากรที่ทุกคนมีความยุติธรรมเท่ากันที่สุดแล้วครับ ไม่มีคนไหนเลยครับที่มีเวลามากน้อยกว่าใคร ไม่ว่าเราจะเลือกเกิดไม่ได้ จะเกิดมาในประเทศไหน เกิดมาเป็นลูกยาจกหรือลูกเศรษฐี สุดท้ายสิ่งที่ทรัพยากรที่จัดสรรมาบนโลกนี้อย่างเท่าเทียมกันที่สุดนะครับ คือทุกคนมียี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากัน ขึ้นอยู่กับว่าวันนี้เราจะเอาเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั้นไปทำอะไร เชื่อไหมครับ หลายคนเนี่ยก็จะเคยได้ยินทฤษฎีที่เรียกว่า แปด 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 นะครับ แปด เนี่ยคือหลายคนครับ ก็ต้องใช้ แปด ชั่วโมงเนี่ยในการทำงานเพื่อหาเลี้ยงชีวิต ให้มีเงินกินข้าว ให้ดูแลตัวเองได้ อีก แปด ชั่วโมงนะครับ เราก็เอาไว้พักผ่อนนอนหลับนะครับ อีก แปด ชั่วโมงที่เหลือเนี่ยนะครับ ที่หลายคนเนี่ย คำถามคือเราเอาไปทำอะไรบางคนบอกว่าเอาไว้พักผ่อน เอาไว้สันทนาการ เอาไว้ work life balance นะครับ วันนี้ คนสำเร็จหรือ ไปถึงเป้าหมายชีวิตหรือไม่นะครับ ขึ้นอยู่ว่าเขาเนี่ยจัดการเวลา แปดโมง แปด ชั่วโมงในชีวิตตรงเนี้ยของเขาอย่างไรครับ ถ้าเราไม่จัดการเวลานะครับ เรากำลังทำให้เวลาเนี่ยจัดการเราแทน วันนี้ แปด ชั่วโมงนั้นครับ ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จนะครับ ผมเชื่อว่าเราต้องเริ่มให้คุณค่าของชีวิตก่อน ว่าแล้วเราเนี่ยมองอะไรเป็นหินก้อนใหญ่ในชีวิต ผมเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยคงเคยได้ยินทฤษฎีขวดโหลแก้วจริงไหมครับ วันเนี้ยอะไรล่ะคือหินก้อนใหญ่ในชีวิตของเรานะครับ ที่เรา ให้คุณค่ากับมัน อยากจะทำให้สำเร็จก่อน ถ้าเราใส่หินก้อนใหญ่ลงไปในเวลา แปด ชั่วโมงนี้แล้วนะครับ เรายังพอมีเวลาให้ใส่กรวด ให้ใส่ทราย ให้ใส่น้ำได้ เช่นเดียวกันครับ ถ้าเป็นตัวผมเองนะครับ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบดูหนังดูซีรีส์ใน Netflix มากๆเลยนะครับ ผมเนี่ยล่าสุดก็เพิ่งดูเรื่อง Single Inferno นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับเกาะสวรรค์เกาะนรกนะครับ ซึ่งแบบโอ้โหดูแล้วสนุกมากเลย แต่ผมเนี่ยมักจะใส่หินก้อนใหญ่ลงไปใน แปด ชั่วโมง การทำงานและการพักผ่อนของผมก่อนเสมอ หลังจากผมทำงานเสร็จ ผมถึงจะเอาเวลาส่วนที่เหลือเนี่ยค่อยไปเล่นโซเชียล ไปเล่น Facebook สันทนาการเพลิดเพลิน แบบนี้วันละชั่วโมงหนึ่งถึงสองชั่วโมงไม่เกินเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ถ้าเราจัดสรรเวลา แปด ชั่วโมงตรงนี้นะครับ เราต้องดูว่าเราเนี่ยให้คุณค่ากับอะไรบ้าง เช่น ผมว่าเราจะไม่มีคนนะครับ บอกว่าเราไม่มีเวลาออกกำลังกาย ถ้าเขากำลังรู้ว่าปีหน้าเขากำลังจะเจอโรคร้าย ซึ่งคุณหมอบอกเขาว่าเพราะเขาไม่ได้ออกกำลังกาย ผมเชื่อว่าจะไม่มีคนบอกเราครับว่าเขาไม่มีรายไม่มีเวลามาหารายได้ทางที่สองทางที่สามเพราะเขาเหนื่อยแล้ว ถ้าเขารู้ว่า ปีหน้าครับรายได้ทางที่หนึ่งที่เขาทำอยู่ มันกำลังจะแย่ลง บริษัทเขาอาจจะต้องเลิกจ้างเขา เพราะฉะนั้นครับวันนี้มันไม่มีคนที่ไม่มีเวลาอยู่จริงบนโลกนี้ครับ มีแต่คนที่ยังไม่เห็นความสำคัญเท่านั้นเอง วันนี้เราเห็นความสำคัญของเรื่องอะไรครับ เราใส่เรื่องนั้นเนี่ยเป็นหินก้อนใหญ่ในชีวิตเราก่อน เช่นนะครับ ถ้าเราให้ความสำคัญกับสุขภาพเป็นเรื่องหนึ่งในชีวิตเรานะครับ ทุกวันนี้นะครับเราก็จะจัดเวลาตัวผมเองเนี่ยก็จะจัดเวลานะครับ ออกกำลังกายวันละครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงทุกวันนะครับ ออกกำลังกายบางวันก็ไปวิ่งสนามกีฬากลาง บางวันก็จะไปที่ยิมนะครับ นอกจากนี้นะครับ เราก็จัดเวลาให้กับครอบครัวครับ เพราะเรามองว่าครอบครัวก็เป็นอีกหนึ่งหินก้อนใหญ่ของชีวิตเรา ผมก็จะจัดเวลาในการกินข้าวพร้อมหน้าเนี่ยกับครอบครัวเสมอๆ ถ้าทำได้นะครับ บางวันเราไปออกกำลังกายเราก็พยายามชวนครอบครัวเนี่ยไปออกกำลังกายพร้อมกัน ได้เล่นกับลูก ได้พาภรรยาเนี่ยไปเดินสนามกลางด้วยกันนะครับ นี่ก็คือเราพยายามออกแบบเวลาของเราเนี่ยในแปดชั่วโมงนี้ให้มันตอบโจทย์ชีวิตเรามากที่สุดครับ และอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมเชื่อว่าแปดชั่วโมงเนี่ยที่หลายคนเอาไปพักผ่อน แต่ถ้าแปดชั่วโมงที่ เรามีนะครับ เราเอามาใช้ในเรื่องนี้ครับ จะดีมากเลยก็คือเรื่องของการพัฒนาตัวเอง แล้วก็พัฒนารายได้ครับ ถามว่าทำไมเราต้องพัฒนาตัวเองด้วยครับ เพราะเขาบอกว่าวันเนี้ย ถ้าเรานะครับอ่านหนังสือออก แต่เราไม่เคยหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านเลยในช่วงเดือนที่ผ่านมา เท่ากับเราอ่านไม่ออกนะครับ มาร์คทเวนได้กล่าวไว้ คำพูดเนี่ยผมอ่านปุ๊บ โอ้โห บาดลึกมากเลยนะครับ เช่นเดียวกันวันนี้ถ้าเราฟังได้ เรารับความรู้ได้ แต่เราไม่เคยฟังสาระความรู้ดีๆเลย ก็เท่ากับเราเนี่ยเหมือนกับคนที่ไม่ได้ยินเช่นกัน เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ผมเชื่อว่าพอดแคสต์หรือ YouTube ที่ผมกำลังทำวันนี้นะครับ ต้องการจะย่อยสาระดีๆเนี่ยในเวลาประมาณ แปด นาที มาให้พวกเราเนี่ยได้เป็นสาระดีๆ เติมความรู้ให้เราในระหว่างวัน อาจจะเป็นระหว่างที่เราขับรถ ระหว่างที่เราออกกำลังกาย หรือในช่วงที่เรารู้สึกอยากพัฒนาตัวเอง ในช่วงเช้าหรือก่อนนอนก็ได้นะครับ วันนี้นะครับ นอกจากการพัฒนาตัวเองครับที่อยากให้เราจัดเวลาสักครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงในแต่ละวันนะครับ ในการพัฒนาตัวเองนะครับ เราก็จะได้อ่านหนังสือได้ฟังสาระความคิดดีๆนะครับ แล้วเราก็จะสามารถนำสิ่งเหล่านี้ไปต่อยอดในสิ่งสุดท้ายได้ครับ ก็คือการสร้างรายได้เพิ่ม ถามว่าทำไมการสร้างรายได้เพิ่มทางที่สองหรือทางที่สามก็แล้วแต่ถึงจำเป็นในยุคนี้นะครับ เพราะวันนี้ครับ ถ้าเราเนี่ยไม่สร้างรายได้เพิ่มนะครับ รู้หรือไม่ครับว่าเรากำลังจะจนลงเรื่อยๆ เรารู้ไหมครับว่าราคาทองเนี่ยเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนนะเมื่อประมาณปี สี่สิบ เนี่ยทองบาทละ ห้าพัน เท่านั้นเอง มาวันนี้ล่าสุดเนี่ยทองแตะที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เกือบเกือบ สามหมื่น มากกว่า หก เท่าเลยในเวลาประมาณ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา วันเนี้ยถ้าเรานะครับอยู่เฉยๆนะครับ สิ่งที่เรากำลังแข่งกับเราก็คือเงินเฟ้อครับ วันนี้นอกจากเรื่องทองเราคงได้ยินเรื่องของหมูแพง น้ำมันก็แพง เดี๋ยวนี้สิ่งรอบตัวเราข้าวผัดกะเพรานะครับ จานหนึ่งหกสิบห้าบาทกลายเป็นเรื่องปกติไปละ แน่นอนครับ ถ้าเราไม่ทำอะไรเพิ่มนะครับ บอกเลยว่าเรากำลังจะจนลงเรื่อยๆ โดยเราไม่รู้ตัว วันเนี้ยเราอาจจะรู้สึกว่าเราอยู่ได้ครับ แต่อีกห้าปีสิบปีข้างหน้านะครับ เงินเฟ้อก็ยังคงวิ่งแข่งกับเราไปเรื่อยๆ ไม่เคยหยุด ถ้าเราหยุดเมื่อไหร่ เท่ากับเรากำลังถอยหลังทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกพวกเราก็คือ วันนี้ครับ เราต้องขยันมากกว่าค่าเฉลี่ยของคนบนโลกนี้ครับ ถ้าเราไม่อยากเป็นกลุ่มคนที่ค่อยๆถอยลงไปจนกลายเป็นคนจน วันนี้ถ้าเราขยันมากกว่าค่าเฉลี่ยครับ เราจะมีรายได้เพิ่มที่มากกว่าเงินเฟ้อครับ เราจะค่อยๆมีความมั่งคั่งเพิ่มขึ้นตามกาลเวลา แต่ถ้าเราเนี่ยไม่ทำอะไรเพิ่มในแปดชั่วโมงนี้ แล้วเราก็รอให้คนอื่นเขาขยันกัน แล้วเงินมันก็เฟ้อขึ้นไปเรื่อยๆ ค่าของเงินที่เรามีก็จะต่ำลงเรื่อยๆครับ เงินเดือนที่เราเคยได้รับเดือนละ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น อยู่ วันนี้อาจจะซื้อทองได้บาทหนึ่ง ผ่านไปอีกสิบปีนะครับ เงินเดือนประมาณ สามหมื่น สามหมื่นห้าพัน เนี่ยอาจจะซื้อทองได้เพียงครึ่งบาทเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ อยากให้เราเนี่ยตั้งใจนะครับในการจัดสรรเวลาละกัน ใช้คำพูดนี้นะครับว่าทรัพยากรตรงนี้ผมเชื่อว่าไม่ว่าใครก็มีเท่ากันครับ ถ้าเราเห็นความสำคัญจริงๆครับ เราจะเลือกทำกิจกรรมที่เรารู้สึกว่ามันสำคัญกับชีวิตเรา และกิจกรรมบางอย่างที่มันไม่ได้สำคัญมากครับ เราสามารถลดให้มันน้อยลงได้ เราสามารถเล่น Facebook เราสามารถเล่น YouTube หรือทำกิจกรรมสถานการณ์บางอย่างเนี่ยน้อยลงได้ โดยที่เวลาอื่นที่เราไปทำครับ ในเมื่อมันเป็นหินก้อนใหญ่ของชีวิตเรา เชื่อผมครับ เมื่อเราทำแล้วเราจะมีความสุขครับ ผมมีความสุขทุกครั้งที่ได้อ่านหนังสือดีๆจบ ผมมีความสุขทุกครั้งที่ได้กินข้าวกับครอบครัว ผมมีความสุขทุกครั้งที่ได้ออกกำลังกายเสร็จนะครับ ตอนทำมันอาจจะดูฝืนนิดนึง แต่ตอนทำเสร็จคุณจะรู้สึกว่าวันนี้คุณได้ใส่หินก้อนใหญ่ในชีวิตคุณเรียบร้อยแล้วในขวดโหลนะครับ ก็สุดท้ายนะครับ มุมมองที่ผมอยากฝากไว้นะครับ ก็คือวันนี้นะครับ เวลาของเราเนี่ยให้มองเป็นนาฬิกาทรายครับ ไม่ใช่นาฬิกา ทุกวันที่เราอายุมากขึ้นนะครับ เวลาคนที่เรารักหรือพ่อแม่เราเนี่ยก็อาจจะเหลือเวลาที่อยู่ใช้กับเราเนี่ยน้อยลงน้อยลงทุกวันเช่นกัน นี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำไมผมถึงอยากรีบประสบความสำเร็จ เพื่อจะตอบแทนคนที่เรารักให้ทันเวลา ก็อยากให้เราลองดูครับว่าตอนนี้นาฬิกาทรายเราเราเป็นทรายข้างบนหรือเราเป็นทรายข้างล่าง วันนี้ผมก็เพิ่งมีลูกเล็กเช่นกันครับ วันนี้ผมก็กลายเป็นทรายข้างบนเช่นกัน เวลาผมที่ลูกผมโตขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันนะครับ เวลาที่ผมเนี่ยจะได้สร้างชีวิตให้กับเขา สร้างอนาคตให้กับเขา ก็ล่วงโรยน้อยลงน้อยลงทุกวันเช่นกัน วันนี้ผมเลยรู้สึกว่าผมเนี่ยต้องใช้เวลาให้ดีครับ เพื่อที่จะตอบแทนคนที่เรารัก ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของพ่อแม่ ที่เป็นนาฬิกาที่ไหลลง หรือเป็นฝั่งของลูกผม ซึ่งเขาอายุมากขึ้นทุกวัน และผมก็เหลือเวลาอยู่กับเขาน้อยลงทุกวันเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่รักชีวิต อยากให้คุณเนี่ยรักเวลาด้วยครับ เพราะเวลาเป็นสิ่งเดียวที่ชีวิตมอบให้กับคุณมาครับ ให้คุณใช้มันอย่างคุ้มค่าที่สุดนะครับ ก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะครับ ใช้เวลาให้เรารู้สึกว่าคุ้มค่าทุกวัน หลังจากนี้อีก สามร้อย กว่าวันในปีนี้ ผมเชื่อว่าจะเป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับ แล้วพบกันใน episode ถัดไปครับ สำหรับผมวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ